ดีครับเจมส์ครับ คลิปนี้เราก็อยู่ที่สวนเหมือนเดิมนะครับเราก็มาถอนถั่วกันนะวันนี้ เป็นถั่วลิสงแปลงสุดท้ายแล้วนะครับ ที่ปลูกไว้นะ ก็แก่มากพอที่จะเก็บได้แล้วนะครับ อากาศวันนี้ก็เหมาะกับการเข้าสวนมากเลยนะ ฟ้าครึ้มๆเหมือนฝนจะตก ก็ดีเหมือนกันนะครับ อากาศแบบนี้แดดไม่ร้อนดี แล้วก็ถั่วที่ถอนได้ก็ไม่ได้เยอะมากครับ ลูกมีจึงหนึ่งนะ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ไม่ดกเลย ได้ไม่ถึงครึ่งถังสีใบเล็กเลย ได้มาส่วนหนึ่งก็เอาไปต้มกินครับ อีกส่วนหนึ่งก็เอามาฝากยายแล้วก็ญาติเนี่ยนะที่บ้านหลังนี้ ก็อาจจะเหลือขายบ้างนิดหน่อยครับ ถุงสองถุงนะ ไม่รู้ว่าปลูกแล้วเนี่ยคุ้มกับที่ลงแรงไปหรือเปล่านะ <laughs> แต่ก็นั่นแหละครับ อย่างน้อยก็ได้กินนะ ถึงจะไม่ค่อยได้ขายก็เถอะก็คิดซะว่าปลูกคุมหญ้าไว้แล้วกันไม่ให้หญ้ามันขึ้นสูงนะครับ <laughs> พูดถึงหญ้าหน้าฝนตัดไปเมื่อไม่กี่วันก่อนนี้ก็เริ่มขึ้นสูงมาอีกแล้วครับ สงสัยจะได้มาตัดอีกนะ หน้าฝนเนี่ยหญ้าก็ขึ้นไวมากเลยครับ ก็คิดอยู่ว่าจะปล่อยให้มันสูงท่วมหัวก่อนค่อยมาตัดนะ ดีไหม